โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
อ่ะพี่ดาวขออนุญาตถามก่อนหน้านี้บอกว่าหาชุดไม่เจอเจอยังที่เขาไปซ่อน
ไม่เจออันนี้ไม่เจอจริงๆอันนี้ไม่เจอ
เราพยายามกลับไปหาเหรอ
ไม่ใช่คอนเทนต์
จริงๆนะ ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้
ใช่
อันนี้เรื่องจริง
คือเราก็พยายามกลับไปหาอีกรอบ
พยายามกลับไปหาอีกรอบหนูว่าเขาก็ลืมเหมือนกันว่าเขาซ่อนไว้ไหน
เออ
จริงไหม
คือผมมีที่ซ่อนของผมเอางี้ดีกว่า
อ่า
ซ่อนไว้ที่เดียวกับแหวนไหม
โอ้ย อันนี้เราอย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะหลุด
เออ
คืออย่ามาอย่ามาหลอกถามมันนี้เพราะเดี๋ยวมันจะหลุดไปเรื่อยๆเราเราละข้ามนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะได้เซอร์ไพรส์ทีเดียว
เออ เออ โอเค
ซ่อนเนาะไม่ได้เผา
เออ
อะไรครับ
ซ่อนนะคะไม่ใช่เผา
ไม่เผาไม่เผาครับไม่เผาซ่อนไว้แต่ว่าบางทีอาจจะเผลอหยิบไปบริจาคบ้างบางตัวอะไรอย่างนี้
อ่าเออแสดงว่าไม่มีละถ้าไปบริจาค
<laughs> เราเล่น
น่าจะแปลก
อ่ะอันนี้ถามว่ามันยังมันเขาเรียกมันยังเป็นแบบปัญหาอะไรของเราไหมคะหรือว่ามันเป็นอะไรขำ
เออ
ๆ จริงๆมันไม่เคยเป็นปัญหาเนอะ
ไม่เป็นปัญหาหรอกครับเป็นเขาใช้คำว่าไอ้ห่วงก็ห่วงจริงแต่ว่าผมไม่ได้ถึงขั้นทำให้มันเป็นปัญหาอยู่แล้วใช้คำว่าเราก็เห็นเขา
อืม อืม
happy ในการแต่งตัวเราโอ้ยเรา support อยู่แล้วครับก็แต่ว่านั่นแหละก็อย่าให้รู้แค่นั้นพอแล้วเวลาเราไม่อยู่ด้วยก็นั่นแหละครับการไม่รู้
ก็ให้ระวังตัว
ใช่การการไม่รู้บางทีมันก็สบายใจ
เออ
อะไรอย่างนั้นครับผม
เราก็ save ตัวเองอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
ใช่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 
อย่างเช่นบนเวทีเมื่อกี้ก็เดี๋ยวก็ล่วงหรือก็อะไรอย่างเงี้ยเออมีเขาอยู่ก็จะช่วย save
ครับผม
โอเคอยู่
สมกึสมกักอยู่แล้วคนนี้
สมกึงกึงแกร่งมากเลยค่ะ
ครับผม
ๆเออ
อืม
ฮะ
อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือแฟนๆเขาเรียกว่าแฟนคลับที่ตามดูก็คือแบบว่าก็ยังแบบ เชียร์ว่าดาวก็แต่งได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก
เออ
ใช
เออไม่ต้อง
่
แต่งได้เออ
ห่วง
ได้อยู่แล้วคนเนี้ย
แต่งได้
เอ้ยเสียงแข็งแข็งนิดนึง
ใช่
แต่งได้หนูแต่งได้
ได้ได้เลยแต่ต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่เขาก็
อยู่ด้วยกันนะไม่มีปัญหาเลย
เขาก็บ่นหนูไปอย่างนั้นแหละเขาก็บ่นไปอย่างนั้น
นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชุดล่าสุดเดี๋ยวรอดูเลย
อ่า
โอ้โห
มีอีกละ
คือแบบ ผ่าแบบเอางี้ว่าข้างหน้าข้างหลังอะตะเข็บตรงกลางไม่มี
อ่าโอ้
เป็นอย่างนี้เลยเวลาเดินเป็นอย่างนี้นี่เวลาเดินเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นภาพไหมเวลาเดินมันจะเป็นอย่างนี้หน้าหลังเป็นอย่างนี้เวลามองข้าง
ว่ามันดูไม่ค่อยดีเลยเนาะแปลกๆดูแบบ
เออ แต่
อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยว
ว่าเออ
ไม่แต่เราก็อนุมัติให้ใส่แล้ว
รอดู อยู่ด้วยกัน
โอ้เราอยู่
อยู่
อยู่
ด้วย
ด้วยอยู่
ด้วยกันอยู่
ตอน
ด้วย
ด้วยกัน
กดซื้อนี่คือกดซื้อตอนต่อหน้าพี่แกงหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
ใช่
เขาก็ยังแปลกใจทุกวันนี้ หนูก็ยังแปลกใจตัวเองเลยนะ
เอามาจากไหน
หนูคบกันมาแปดปีอะหนูน่าจะมีเสื้อเปิดหลังแบบทุกทุกทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออ
เออ
ก็ละ
เหมือนอัลกอริทึมมันยิงถูกอะ
ไม่
มันยิง ad หนูถูก
เออ
คือล่าสุดพอเปิดหลังไม่เอาแล้วไงเปิดข้างอย่างที่บอกหันข้างนี่อย่างนี้เลยเดี๋ยว
เออ
เปลี่ยนเปิดออกเปลี่ยนฝั่งเปิด
รอดู เดี๋ยวรอดู
ข้ามเลยจ้ะ
เออ
จริงๆ
เปลี่ยนฝั่งเปิด
ใช่เคยเคยเห็นที่เขาไอ้นี่ไหมใส่ไอ้พวกโปรโมทร้านอะที่เป็นไอ้ไอ้ไม้กระดานหน้าหลังอะ
อ่า
แบบนั้นเลยครับมันไม่มีตะเข็บข้างๆนะ
เออ
ใช่แล้วก็เดินแล้วก็พริ้วอยู่งี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยชุดล่าสุดเดี๋ยวรอดูเลย
เออ เออ
ดูดูแบบเหมือนเราไม่โอเคแต่เราก็พร้อม support ใช่ไหมในการแต่ง
พร้อมอยู่แล้ว support อะมันแบบเป็นอะไรที่ผมแบบทำมาตลอดเพื่อเขาได้อยู่แล้ว
เออเขา
เออ
สบายใจ
เขาก็เป็นคนที่แบบยุดาวแหละ support ให้ดาวทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทุกวันนั้นก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเหมือนแบบเออมันก็มี
อืม
limit ที่กว้างขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังโอเค
ไม่คือคือเป็นคน ยุให้ทำคอนเทนต์ครับแต่ว่าไม่ได้ยุให้แต่งตัวโป๊ไอคอนเทนต์แต่งตัวโป๊เขาคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับผม <laughs> อย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เออ
เออแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา
พี่มันโป๊เหรอมันไม่โป๊เนอะ
มันมันมันเซ็กซี่มันไม่โป๊อ่ามันเซ็กซี่
เออ เรา เราบ่นแต่เราก็ซ่อมให้
ใช
เออ
อย่างชุด
่
ซ่อมให้
พังโอ้น่ารัก
เออ
ชุดพังก็ซ่อมให
เอาจริงมันเป็น
้
auto คือ <laughs> ไอ้เรื่องซ่อมให้เนี่ยคือตลกมากคือแบบว่า คือ เหมือนเราก็ก็ตั้งคือผมก็ตั้งกล้องถ่ายปกติของผมไหมแล้วพอมันเสียปุ๊บพอพูดว่าเออเอามาเดี๋ยวซ่อมเออมันพูดออกไปเองเลยอ่ะ
อืม
มันยังขำเองเลยว่าเฮ้ยเออเราเป็นหนักขนาดนี้ได้ไง
เจ้าหญิงดิสนีย์อีกตัวหนึ่งที่ชอบเป็นคือชอบเป็นซินเดอเรลล่า
เออ
ชอบเป็นซินเดอเรลล่าเย็บปักถักร้อย
เย็บไปถักร้อยเหรอ เย็บไปถักร้อยเหรอ
เป็นซินเดอเรลล่า
ชอบมาก
เออ
เนี่ยมีแต่แบบแกงแบบอีนั้นกับพี่ดาวตลอดเลยมีไหมที่พี่ดาวแบบชุดแกงส้มฉันก็ไม่โอเคนะบาง
เออ
อืมเดาไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยว่าอะไรเขาอะเขาเป็นคนที่
ชุดอะไรเงี้ย
save อะไรตัวเองอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าไม่ได้เขาเขามีค่อนข้างจะมีภาพจำของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยห่วงไม่เป็นเป็นห่วงแต่ว่าไม่ไม่ห่วงไม่อะไร
อ่า
เข้าใจในทุกๆอย่างเพราะเขาก็ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบว่า
นอกลู่นอกทางผมไม่ไม่มีเวลาไปนอกลู่นอกทางหรอก
ดูนอกลู่นอกทาง ยังไม่มีอยู่แต่กับลูกอยู่
อย่าใช้คำว่ายังไม่มีเอาคำว่ายังออก
เออไม่มี
ไม่มีเออ
ไม่มี
อยู่แต่กับแบบเด็กๆที่
ไม่มี
เออ
ค่ายอะไรอย่างเงี้ย
และอย่างเวลาออกงานมันต้องมีการ match ชุดให้เหมือนกันไหม
ไม่เลย
ก็
คือต่างคนต่างเตรียม
ต่างคนต่างแต่ง
ต่างคนต่างแต่ง
ไม่ไม่เอาอาจจะประมาณว่าจริงจังขนาดไหนแบบว่าหมายถึงว่า
อืม
เออเบอร์ไหนนะเอออะไรอย่างงี้จะเต็มไหมหรือว่าเพราะว่าคุณดาวเนี่ยเขาเดาไม่ได้นะ
เออ
บางวันแบบผมมาเนี่ยคือโอเคเสื้อผ้าอาจจะพอเห็น ref บางวันต่อผมมานี่เลยค่ะ
เออเราพันเซลมาเลย
เราเป็นเซลล์
ใช่งงมากแบบโอ้บางวันมาแบบเอ้ยเราจะแบบงานสบายๆนี่ค่ะตาสะพรึงมาเลย
เออ
โอ้โหเขียน smoky eye แบบสะพรึงคือแล้วแต่เลย
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่เขาแล้วแต่ช่างด้วยอันนี้แล้วแต่ช่างด้วยครับแล้วแต่ว่า
มีต้องไปเปลี่ยนชุดไหมเพื่อให้ match กับพี่ดาว
ผมใช่ไหมครับ
ใช่
คือถ้าถ้าเรื่องชุดอ่ะจะไม่ค่อยแต่ว่าพอเห็นความหน้าเต็มผมเต็มแล้วว่ามันอาจจะต้องเติมอ c เซสซอรี่เพิ่ม
อ่า
เพราะว่าเขาจะแบบ
เราก็ไม่อยากน้อยหน้าหรอ
ใช่ผมงงนะทุกวันนี้นะเอางี้พอเออบางวันอ่ะกลับบ้านใช่ป่ะแล้วเวลาเขาเหนื่อยๆเขาก็จะทิ้งทุกอย่างอะ
เออ
ผมกลับบ้านใช่ป่ะผมตกใจนะบางทีไอ้ถุงเขาอะไอ้กระเป๋าอะมันจะมีแบบ hairpiece ใหญ่มากผมนึกว่าหัวคนอยู่ใน
ฮาพี
แต่เขาก็แบบ
นึกว่าแฟนไปฆ่าหันศพใครมา
ใช่ แล้วเยอะขึ้นทุกวันนะคือเดี๋ยวนี้ช่อเดียวไม่ไม่มีแล้วนะมาแบบเอาว่าแบบสู้กับเลโก้อะสู้กับเลโก้เลย
ความผมอยู่ห้อง
ฟาร์มผมสุดๆอะ
เออ
สุดๆสุด
จะผมยาวน้อยกว่าเลโก้ไม่ได้
ๆเออ
เออแต่การแต่งตัวก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคู่เรา
ไม่ใช่ปัญหาเลยไม่ใช่ปัญหาแอบเขา support อยู่แล้ว
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหา ครับผม ครับ
เขาเป็นหนึ่งเรื่องเรือนหอเป็นไงบ้าง
อืม ค่ะ โอ้
อุ้ย
มันถึงไหน
ย
เพิ่งเพิ่งแวะเข้าไปดูมาเลยเนาะคือจริงๆ
แล้ว
อืม
ก็คือเริ่มสร้างแล้วครับแล้วก็เอ่อแชร์นิดนึงแล้วกันคือว่า เอ่อผมตอนแรกเริ่มสร้างแล้วแล้วก็หยุดสร้างเพราะว่าพี่ดาวรู้สึกว่า อยากได้เพิ่มหมายถึงว่าให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยทำทีเดียวไปเลยดีกว่าแบบเสร็จแล้วมาต่อเติมเพราะว่าโครงสร้างมันจะได้แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
นั่นแหละครับก็
ก็เลยต้องขออนุญาตอะไรยังไงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำบ้านทีนึงอ่ะเราก็อยากจะให้ทุกอย่างแบบมันถูกต้องเป็นไปในแบบว่าทุกมันจะได้ไม่มีปัญหา
ถูกต้อง อืม
ทีหลัง
ทีหลัง
Set zero เลยเหรอหรือว่ายังไง
ไม่
Set zero อ๋ออ๋อคือ
set zero
หมายถึงเริ่ม
ใช่ครับ
อ๋อ
ใหม่
ก็คือเริ่มใหม่เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ที่เรานั่นคือเราไปซื้อที่ครับแล้วก็สร้างสร้างบ้าน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับจะไม่ได้เป็นบ้านโครงการมันก็เลยใช้เวลา
ออกแบบอะไรเอง
อ่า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 
นาน
อืม
ใช่ครับก็น่าจะได้อยู่นู่นเลยครับ
กลางปีหน้า
กลางปีหน้า
กลายเป็นว่าพอดีแต่งเราเลย
ค่ะ
ถูกต้อง
เอ้ย
กลางปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับผมกลางปีหน้าเอาง่ายมัน
เฮ้ยอันนี้ คุณหลุดหรือว่าคุณพูด
ไม่ไม่ไม่หลุดเพราะว่าบ้านมันเสร็จแล้ว
เออ
คือคือถ้าสมมติกลางปีหน้าแล้วผมยังไม่เริ่มทำอะไรเลยเนี่ยผมว่าเราต้องหาหลุมฝังตัวเองได้แล้วตอนนี้
อ่า อ่า
สรุปแล้วยังใช่
นะครับ
เอ้ย
คนนี้อยู่ไหมคะ
โอ้โหกลางปีหน้าด้วย
กลางปีหน้าแล้ว
เรา
ไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไงนะคะถ้าไม่ใช่
สรุปเรายังใช่ สรุปยังใช่ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหมคะ
เราเราอย่าเปลี่ยนเลย
เออ
เนาะเขาก็ไม่ได้ใครอยากจะมายุ่งกับเรามากด้วยตอนนี้
อ่า
อ๋
เออ
ก็แสดงที่เขาลือๆกันว่าจะคุกเข่าเร็วๆนี้ก็อาจจะเป็นจริง
อ
ใช่
อุ้ย
ผมก็ใช่ผมก็ใช่
เซอร์ไพรส์
เอาไม่เซอร์ไพรส์
ไปก่อนแหละ
แล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์ละ
แล้วอะ
ดูดิทุกวันเนี้ย
หยิบแหวนออกมา
ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยว่าซ่อนแหวนอยู่ไหน
เออ
ถึงขั้นไปให้แฟนเพจช่วยกันค้นเลยนะ แฟนเพจบอกว่าพี่ดาวทำเป็นโง่ไปค่ะ ขอร้องนะ หนูอยากเห็น
อ่า
หนูอยากเห็นเซอร์ไพรส์พี่ดาว
ไม่เขา
เออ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 
ทำเป็นโง่เลย
ไม่ใช่บางทีเขาชอบไปถามว่าแบบเคยเห็นผมไปเดินซื้อแหวนร้านไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าไม่เห็นหรอกครับ ไม่ได้เห็นหรอกครับผม
เรา เราไม่รอเซอร์ไพรส์เลยเหรอพี่ดาว
รอก็รอละค่ะเราแล้วแต่เขาเลยเขาอยากทำอะไรก็ให้
ตอนกินข้าว panic ไหมแบบโบแหวนเซอร์ไพรส์อยู่ในเครื่องตัว
โอ้โห
อุ้ยไม่ได้นะ
แหวนเซอร์ไพรส์ในข้าวนี่
อ๋อ
ไม่
เจอ
อัน
ได้ฟันแตก
เค้ก
เอาออกไม่ได้นะห้ามนะห้าม
ถ้าฟันเยอะไม่ได้ไม่ได้ค่ะฟันแตกไม่ได้เออแต่ว่าก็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 มีคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละค่ะว่าจะว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เตรียมสละโสดอย่างนี้มันเตรียมพร้อมในใจยังไงบ้างคะแบบจะมีครอบครัวแล้วจาก
จริง ๆ มันก็คงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนาะ
อืมอืมอืมด้วยความที่ว่าเราคบกันมานานมากแล้วครับแล้วก็แล้วก็เอาจริงถ้าถ้าถ้าข้ามเรื่องพิธีการไปแล้วกันเนาะคือเราก็คุยกันค่อนข้างเยอะเรื่องแบบอนาคตเรื่องการมีลูกเรื่องการแบบสร้างบ้านครอบครัวหรือว่าการทำงานอะไรเงี้ยครับหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่แบบเออเราจะค่อยๆขยับขยับขยายไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าหลังจากพิธีการไปแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนคงเปลี่ยนอีกทีคือถ้าตัดสินใจจะแบบโอเคมีลูกผมว่าอันนั้นอ่ะน่าจะเป็น
อืม อืม
big change แบบ big event ในชีวิตมากๆครับผมใช่ครับ
ใช่ ก็ เดี๋ยวจะแบบให้พี่ๆมาเล่นน่า
เอ
ใช่
รักน่ารัก
อ
ผมอาจจะกลายเป็นพ่อบ้านเต็มตัว
ใช่ ใช
อะไรอย่างงี้ครับผม
่
จัดใหญ่แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวจะ
อะไรนะครับ
จัดใหญ่เลยไหมฮะ
งานใหญ่ไหมคะงาน
งานใหญ่
โอ้
แต่ง
คือตอนนี้ยังคิดไม่ตกเอานี้เรื่องเอาเรื่องนี้ยังคิดไม่ตกนะ
เรื่องนี้คิดไม่ตก
ญาติพี่น้องก็เยอะ
คือ คือถ้าไม่จัดเล็กไปเลยมันต้องใหญ่แบบใหญ่มากจนแบบโหมันก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจครับว่าว่าเดี๋ยวต้องรอดูช่วงเวลาด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
ครับ
เป็น wedding คอนเสิร์ตเลยได้ไหมฮะ
เออ
ศิลปิน
เป็นธีม
นักร้องใน
เราก็
คอนเสิร์ต
ค่าย
เด็ก
เหรอ
คือหมายถึงว่า
น้องๆในค่ายอีก
ทำคอนเสิร์ตขึ้นมาเลยอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปรึกษา
ขายบัตรไลฟ์
ขายบัตรไลฟ์อย่างเงี้ยเหรอ
เก็บเงินด้วยเหรอ
ชีวิตเราต้องเป็นคอนเทนต์ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
มี benefit อย่างเงี้ยเหรอมันจะเกินไปนะ
มาจับมือ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับว่าว่าว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่
แต่ว่า
ใช่ครับยังไม่ตัดสิน
า
ต้องมีพี่ๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งใน
ใจ
เอ
นั้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไซส์ไหนละกัน
อ โอ
อืม
ครับผม
เค
ค่ะ
แหม
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนเลยนะแป๊บนึงนะสายตาค่ะ
ได้ครับ